เอาสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ รถโฟล์คลิฟต์ติดลมครับ โอ้ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เห็นแต่เคยวิ่งอยู่แต่ในห้างครับอันนี้ วิ่งอยู่ในหินโอ้ไปไม่ได้เลยครับ มันขับเคลื่อน4ล้อหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยโฟล์คลิฟต์ โอ้ ติดลมเฉยครับโอ้โหต้องใส่ไม้เอาเลยทีนี้ จะขึ้นหรือเปล่าสงสัยจะได้งานอาจารย์ชายอีกแล้ว <laughs> วันนี้อาจารย์ชูไม่อยู่ครับอาจารย์ชูไปทำธุระนะครับก็เลย อาจารย์ชายมาแทนนะครับ นี่อันนี้ลองหน้าดินนะ พอดีน่าจะระดับไม่ได้น่าจะระดับสูงเกินหรือว่ายังไงนี่แหละครับก็ ไปไม่ได้นะครับ ก็เทหินไม่ได้ระดับสูงเกิน ก็ลอกออกเราก็มีหน้าที่มาวิ่งครับ โอ้ดูครับ นี่ ขับเคลื่อนล้อหน้าไม่ไป มันหนักหรือเปล่าเนี่ย น่าจะหนักนะครับโฟล์คลิฟต์เพราะว่ามันเป็นรถยกมันก็ต้องถ่วงใช่ไหม เขาน่าจะเอาขึ้นไปข้างบนนั้นนะ เอาขึ้นไปข้างบนนั้นเพราะว่าวันนี้นี่ครับ รถมาเต็มเลยครับรถตู้คอนเทนเนอร์ครับรถตู้ น่าจะมาส่งสินค้านะครับ น่าจะเอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่า มันจะขึ้นทางไหนนะครับ น่าจะเอารถยกขึ้นไปนะครับ มัน โอ้ เรียบร้อยเลยครับ งานหยาบเลย อ๋อ นี่ก็ เปลี่ยนตั้งแต่เปลี่ยนปั๊มน้ำมาเพิ่งวิ่งแบบประมาณไม่ถึง10เที่ยวเองนะ อยากลองวิ่งทั้งวันดูมากเลยว่ามันจะมีปัญหาอะไรมีน้ำรั่วมีน้ำซึมหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ความร้อนก็ ลดต่ำนะครับเพราะว่าช่างจันเจ้าทำการล้างข้างในหม้อน้ำให้นะครับ ล้างข้างในนะครับหม้อน้ำ โอ้นี่ สงสัยเราจะได้วิ่งตรงนี้อีกนะครับ เจ้าซานี่มาทำอยู่ข้างหลังนี่เอง <laughs> มาแอบหลบอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเทปูนหรือเปล่านะครับ นี่วิ่งกับพี่เล็ก2คันครับ ล้างหม้อน้ำออกมานี่โอ้โหตะกอนเต็มเลยครับท่านผู้ชม ยังดีนะที่ว่าเรารีบถอดล้างรีบทำอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ทำนะครับ มันอาจจะเป็นขี้โคลนในอนาคตนะครับ โอ้ผมมาวิ่งเส้นข้างหน้าง่ายกว่านะนี่ วิ่งข้างหลังนี่ ทางเนินนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ หน้างานเทดินทีมงานหจก.พงศกรนะครับ เราก็มาเทตรงนี้ครับ ข้างหลัง อันนี้จะเป็นดินส่วนเกิน หรือว่าดินเปียก ดินซอฟ ที่เขาจะขุดออกมานะครับ เพื่อเอาดินแห้งไปใส่นะครับ เราก็จะเอามาไว้ที่นี่นะครับ เพราะดินซอฟดินเปียกนะครับ หรือว่าดินส่วนเกินนะครับ ก็ วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะวันหนึ่ง แต่ส่วนมากก็อย่าง วันหนึ่งมันจะได้วิ่งอยู่แล้วครับ ไม่ อย่างน้อยก็น่าจะวันละ 2-3 เที่ยวครับ วันหนึ่งนะ เห็นไหม มีแต่ดินซอฟเลยครับตรงนี้ รถผมเหลือเปลี่ยนซีลหมอกวาล์วนะเดี๋ยวจะลองดูครับ ว่าถ้าเปลี่ยนซีลหมอกวาล์วแล้ว มันจะหายควันขาวหรือเปล่านะครับนี่ ก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ 5,000 บาทเลยนะซีลหมอกวาล์วถือว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ มันก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่ามันอาการหนักแล้วนะครับตอนนี้น้ำมันเครื่องมัน ออกท่อเลยครับ โอ้เมื่อวานก็วิ่งถึงประมาณ 11 โมง 12 โมงก็จอดครับ เพราะเมื่อวานงานแมคโครค่อนข้างเยอะนะครับงานแมคโคร งานรถดำก็เยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมดินตรงนี้ก็น่าจะต้องเอามาใส่นะครับ งานรถดำก็เยอะแต่ว่าแมคโครไม่ว่างนะครับ แมคโครงานเยอะ นะครับ งานเยอะมาก พอแมคโครไปทำนู่นทำนี่รถดำก็ต้องจอดรอแมคโครครับ แต่ถ้าเกิดแมคโครว่างนี่โอ้โหรับประกันได้วิ่งทั้งวันแน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาชมนะครับ ก็ น่าจะได้อยู่ ก็อย่างน้อยก็เดือน2 เดือนนี่แหละครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กี่เดือนนะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ โอ้จานชาย โอ้โหดันตูดเลยครับ เปิด โอ้ขึ้นแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบโอ้โห โอ้สกิดทีเดียวขึ้นเลยครับ เอาเรื่อง ดูคันนี้ เหมือนไม่ได้ติดอ่ะเนี่ยท้องยังไม่ติดเลยแต่ว่ามาไม่ได้มาไม่ไหว เฮ้ยหรือว่าขึ้นแล้วคันนี้ น่าจะขึ้นแล้วนะครับ โอ้นี่ โฟกลิฟ โอ้เลี้ยวได้เยอะมากเลยครับดู โอ้กลับรถได้เลยอ่ะ เนี่ยหักทีเดียวนี่กลับได้เลยนะครับ โอ้มีแผ่นกันรอยครับนี่ กันตูด กัน ตูดลายนะครับ <laughs> ตาชายยิ้มเลย <laughs> จันชายยิ้มเลยครับ นี่ สกิดทีเดียวก็น่าจะไปแล้วนะครับ เอาจัดการ ใครรู้บ้างครับว่ารถโฟล์คลิฟต์นี่น้ำหนักมันกี่ตันนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ2 ตันนะตัน2 ตันนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาไป บัวฮือ โอ้ เจ๋วเลยครับถ้าไม่มีแมคโครนี่ <laughs> ได้เอารถ6 ล้อลากนะ <laughs>